อ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้พ่อใหญ่รับกำลังสิจีเฮ็ดนี่เฮ็ดไข่มีแต่ดอกบางใหญ่บางใหญ่
เห็ดไข่เห็ดปวกตาบบ่มีอยู่บ่เห็ดปวกตาบ
อืมเฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่แน่เฮ็ดปกตาบสองดอกการผมเฮ็ดไข่
<laughs>
กำลังสิจี อืม
กำลังขึ้นเอาไม่หีบใส่นะคะพี่น้อง
อืมใจมันหี จีป่น หอม
บรรยากาศของพี่น้องดอกเห็ดนะ มีเห็ดไข่เห็ดข่า
จีเฮ็ดไข่ไผ่แดงจึงคืน หอมเป็นหอมพี่น้องเลย สุก
ไปตู้พักอะไรเด้ผักอะไรนะ
นี่ เห็ดไข่ใหญ่ ตัวนี้เห็ดไข่มันกำลังนั่น ตัวนี้ดอกน้อยมัน นี่ดอกห้าม ตัวนี้เห็ดปกตาบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เห็ดปกตาบ ออกหัวโพน เห็ดไข่ก็ออกดูหัวโพนคือกัน อืมโพนเน่าแล้วมันจังออกกันโพนเป็นใหม่ก็บ่ออก ออกตามเห็ดตามหัวโพน เมนูอีสานคนลาวมักจีเห็ดไข่ พี่น้องเอ้ยหอมเป็นหอย ยามนี่ นอกแต่ละดู ยามฝน กระเทียมพี่น้องอันนี้กระเทียมจีกระเทียมใส่น้ำ อืม จีกระเทียมใส่น้ำมันถึงหอมคักอืม มีรสชาติดีแบบหนึ่ง ตอนนี้กำลังเหลืองงามพี่น้องเอ้ย คือสีสุกพอดีเลยแหละพอดีเหลืองกำเติม อืม
แล้วพอเจม เยี่ยมเอามาทำเลย
กำลังเหลือง
เออเฮ็ดไอ้เงี้ยงลูกมา ไปเด้ออุ้ย
ดีเหลืองเอิ่มเติมพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่
ไอ้เงี้ยง
สุกเลยเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ผู้ดีเอาออกก่อนมาเนี่ย อุ้ยฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำพญาเลยกินน้ำพญาให้พญาไป
ตอนนี้กำลังสิป่นพี่น้องเอ้ย ป่นเห็ดไข่ ไข่ตำก่อน โอ้หอมเป็นหอมพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดปุตาบ ไม่ต้องตำมุนดอกพี่น้องเอ้ย กระเทียมกระเทียมใส่น้ำจังหอม สูตรใหม่ สูตรใหม่ใส่กระเทียม กระเทียมจี นี่หอมบัวเนี่ย
ต้นหอม หอมบัว
ใส่หอมบัวจักหน่อย อันนี้หอมยังเนี่ย
หอมเจิม
หอมเสริมใส่หอมเสริมจักหน่อย
หรือว่าสะระแหน่เนาะ
ผักสะระแหน่ ซาเล่าผักเสริม เกลือใส่จักหน่อย
เป็นเออเกลือถือว่า
เกลือ
มันเป็นนัว
เป็นนัว เป็นนัวก็ใส่บัวลายดอกพี่น้องมันยังนัว แซ่บดีแซ่บ บวงน้อยหนึ่ง แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้ใส่หมกพริกพี่น้องเอ้ยกินหมกพริกบ่ได้ ต้องใส่ข้าวคั่วแทนให้มันหอม
มันเป็นแบบนี่คือเฮาก้อยเฮาลาบเนาะ
อืมนี่คือก้อยคือลาบเราใส่ข้าวคั่วนำ
กลิ่นมันสิหอมๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
จังสิหอมๆข้าวคั่วจังหน่อย มาตำ
ตำๆให้มันเข้ากัน
อืม โอ้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ว่ามันน้อยมันบ่น้อยเด้อนี่ อืม เอาหอมเอาหยังลงหลาย อืม สองสามคนคือสิอิ่ม อืม
อันนี้คุย
กระเทียมมันอยากหมุนพี่น้องเอ้ยขูดไปขูดมา อืม อืม เทียมมันอยากแหลก พอพี่น้องเอ้ยมันใส่ก่อน
อันนี้คือเครื่องปรุง ข้าวเหนียวร้อนๆคู่อีกบัดนี้
ครับครับพี่น้องเอ้ยหอมเป็นหอม
นี่พี่น้อง
โอ้ย
แบ่งเจมหน่อยนิดนึงเด้อเพื่อนนี่ <laughs> น้องเจมแบบว่าอยากกินป่นเห็ดเด้ว่าซั่น
อืม น้ำเค็มน้อยน้ำ อืม อืม
เชื่อเชื่อเชื่อหอมไม่หอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ป่นเห็ดบ้านเฮา
อืม
เห็ดไข
อืม่ แล้ว ลองดู เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ข้าวกับป่นเห็ดแกงเห็ด ป่นเห็ดไข่เห็ดปวกตาบ ยามนี้บ่มีดอกฝนกบเขียดครับมันบ่มีฝนบ่ตก กินแต่แกงเห็ดนี่แหละ
อยากกินน้ำมันบ่
อาหารบ้านเฮา แกงเห็ดแกงหน่อไม้ อาหารประจำชาติ
ผักร้ายเดี๋ยว เดี๋ยวว่าใส่ไม่มา เราขาวหน่อยตัวหนึ่งกินน้ำข้น เจ็บเนาะปนเห็ดนี่เนาะ
อืม แซ่บเนาะ แซ่บได้พี่น้องเลยมาเด้อ ผู้สุทุกคน เขาก็ป่นเห็ด
ขาวอ่ะ อืม เลิกเก็บที่ขาวจะเป็น
เม็ดขานี่เนาะ
อืม
เม็ดขานี่
ค่ะ
มันพอ
ก็แซ่บขาว
เอาเห็ดขาแซ่บด้วยมาหอมชิ้นคืน
ขอจะคือ เมื่อก่อนไม่ขาว เนี่ยเลยนะ ไปโม ฝากกันไปคลิปหนึ่ง มีสองคน
อืม
หอดเอาคนที่ตกบ่ มันแซ่บอีหลีแล้วโอ้อยากกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอิ่มละ
สองคนเบิดเข้าทิปหนึ่ง
หมดจะได้ยังอยู่
<coughs> อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยลำลาจากพี่น้องได้บาดเนี่ย อืม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขคนทั้งอยู่ใกล้อยู่อยู่ไกล นอกประเทศและในประเทศอืม ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชม เบิดสุขคน คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
คุณกินเบิดเดียวเห็น
ออนไลน์เดี๋ยว